คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับแนวทางนะครับ หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันพุธที่ 25 พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงนะครับที่แอดมินได้บูชามานะครับจากวัดไผ่พนานะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็ได้มี FC พี่น้องนะครับได้มีความโชคดีนะครับบางท่านก็เอา18นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับเลขธูปปู่ออก188นะครับหรือว่า180นะครับก็เข้าทางฝั่งลาวนะครับ18นะครับก็ขอแสดงความดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นได้ชมไปพร้อมกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ FC พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับหลวงปู่สวงนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนสังเอเตนะยเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆัสสะเสยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวง ปู่สวงนะครับถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชม มีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับหลวงปู่สวงนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันพุธที่ 25 พฤษภาคม พ.ศ. 2565 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงก็สุดแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องนะครับเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้ารับชมได้นะครับเผื่อมีโชคกับแอดมินนะครับเผื่อความเห็นตรงกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ถ้า FC พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แอดมินด้วยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าชื่นชอบเลขธูปหลวงปู่สวงก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ